ผม อุดมเกียรติเกิดสม เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช หากท่านมีปัญหา หนี้สิน หนี้นอกระบบ ที่ดินและที่อยู่อาศัย ซึ่ง กำลังจะสูญเสียสิทธิ์หรือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน แนะนำให้มารับความช่วยเหลือ หรือ รับคำปรึกษาจากกองทุนหมุนเวียน เพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน ได้ที่ สำนักงานเกษตร และสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ค่ะ ชื่อวรภาเลี้ยงพรหมค่ะ อยู่บ้านเลขที่152หมู่ที่7ตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
หลังจากที่ได้รับอนุมัติเงินกู้อยู่แล้ว ทำอะไรอยู่บ้างครับในที่ดินแปลงที่ได้รับ อนุมัติการช่วยเหลือจากเงินกองทุนมาครับ
หลังจากที่ได้อนุมัติ ก็ ปาล์มก็ตัดได้อยู่ค่ะตอนนี้ตัดปาล์มอยู่แล้วก็ มะนาวที่อยู่ระหว่างปาล์มค่ะมีมะนาวต้นหนึ่งปาล์มต้นคือเข้าหว่างปาล์มมะนาวค่ะ มะนาวก็ได้เก็บลูกได้ตัดลูกปาล์มแล้วก็ มะนาวก็ ทำกิ่งตอนขายค่ะมะนาวพันธุ์ไตติ5 ไร่ค่ะได้ทำกิ่งตอนขายตอนนี้ก็เริ่ม น้อยลงนิดนึงเพราะว่าต้นปาล์มมันได้รับผลโตแล้วค่ะมันร่มอะค่ะร่มเงาของปาล์มมาทำมะนาวได้รับผลน้อยลงค่ะแต่ว่ากิ่งตอน ทำขายอยู่ค่ะ ขยายพันธุ์ขายอยู่
ในการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพอื่นๆอีกหรือไม่ครับถ้าต้องการด้านใดครับ
คือ ต้องการอาชีพเสริม คือซื้ออุปกรณ์ค่ะอยากทำดินค่ะแล้วก็ อุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์แล้วก็เงินทุนหมุนเวียนสัก ก้อนนะคะ อันนี้ตัดไป ปักชำค่ะ จะเพิ่มมูลค่า
ต้นอะไรครับ
ต้นชบาเมเปิลค่ะ อันนี้กระถางนี้150แต่ถ้าเราไปปักขายถุงดำค่ะถุงละ50 บาทค่ะ
ครับ
มีเสียงตอบรับขายดีมากค่ะนี้
ครับ
การขอกู้เงินของกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืนเนื่องจากการขายฝาก จำนอง หรือสัญญาเงินกู้ทั่วไป สามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่ 500,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 2,500,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปี ระยะเวลาชำระหนี้คืนไม่เกิน 20 ปี ผู้มีสิทธิ์ขอรับการช่วยเหลือ ได้แก่ เกษตรกร ผู้ยากจน บิดามารดาคู่สมรส หรือบุตรของเกษตรกรหรือผู้ยากจนท่านนั้น รวมถึงเกษตรกรที่เช่าที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม และสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกหนี้ของกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สามารถขอกู้เงินของกองทุนเพื่อใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพได้อีกช่องทางหนึ่ง